โอเคครับผมขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Lucia นะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้มาแนะนำอีเวนต์นะครับ วันนี้จะมา test ตัวละครอย่างพระสุธนชุดแต่งงานนะครับ ว่าหลังจากหมด buff มาตั้งนานแล้ว แล้วก็อยู่ในยุคที่ตอนนี้มีตัวเก่งๆอย่าง นาเดีย ใช่ไหมวะ ตัวเก่งๆอย่างนาเดียเข้ามาแล้วอ่ะ มันจะยังไหวอยู่ไหม หรือว่าจะอย่าว่าแต่นาเดียเลยครับ ตัวละครแบบว่าตัวละครอื่นอ่ะ พระยังสู้ได้อยู่ไหม เพราะว่าพระ มันติดตรงที่ว่า จี้มันค่อนข้างที่จะเยอะเกินช่องนะครับ ถ้าเกิดว่าปรับใส่จี้ได้5ชิ้นนะพอดีเลย พระน่าจะโหด <laughs> แต่พอดีมันไม่ไหวนะครับ มันได้แค่4ชิ้นแค่ห้อง คำพวน ลิ้นพัน โอเคก็คือจะมาบอกว่าผ้าหลังจากไม่มี buff แล้วมันยังโหดไหมนะ ขอทวน skill ให้ฟังก่อนนะครับ เผื่อบางคนไม่รู้แล้วหรือว่าลืม ก็คือ skill นี่ skill แรก เป็นก้อนคูณ4 50% นะครับ แล้วก็เมื่อเดินผ่านพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 80% ทำลายนะครับ ทำลายอาคาร และยกเลิกเอฟเฟกต์ทาสีเนาะ แล้วก็อีก skill ก็เมื่อก่อสร้างโอกาส 65% นะครับ จ่ายค่าก่อสร้างอะไรมาคูณ 10 โอเค แล้วก็ 50% ที่จะขุดแลนด์มาร์คในพื้นที่ อื่นนะครับ พระ ที่ผมถามว่าพูดว่าทำไมพระนี้ถึงแบบว่ายังใช้ได้ไหมนะ เพราะว่าประเด็นคือเว้ยตอนมันมี buff มันเป็น buff แกนดูดบริจาคนะครับ มันก็เลย chill ไง มันสามารถใส่จี้ได้เยอะ ใส่หมวก พระนี้มันไม่มีหมวกนะครับ เลยต้องใส่หมวกในตัว แต่ประเด็นคือเมื่อ buff หมด ซึ่ง buff หมด นานแล้วล่ะครับ ผมก็ได้ใช้เซตนี้อยู่นะครับ เซตปัจจุบัน ก็คือ แต่ว่าเซตนี้มันใช้หาเพชรค่อนข้างยากนะครับ เพราะมันไม่มีการตายนะ นี่เดี๋ยวไปดู ผมใช้เป็นเซตนี้นะครับ เป็นหมวกนินจา แกนแม่เหล็กคริสตัลนะครับ แล้วก็แกนหลุมดำ แล้วก็นวมชกแม่นยำเนาะ ก็คือเซตนี้จะเป็นเซตหาเพชรที่ผมคิดว่ายากนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะเล่นตัวล้มอ่ะ ผมจะนิยมเอา ไม่ได้จัดไว้ด้วย ผมจะนิยมเล่น เนอปุกนะครับ ใช่ เอาเนอปุกไปเนาะ แล้วก็จะถอดหมวกเปลี่ยนเป็นเข็มเจาะนะครับ มันจะมีการตายไงทุกคน ถ้าเกิดหยิบเนอปุกอ่ะ เพราะเนอปุกเขามีหมวกในตัวเองเนาะ ไม่เหมือนพระ แต่ถ้าเล่นพระในการหาเพชร ผมอาจจะถอดนวมแม่นยำนะครับ ใส่เป็น เข็มเจาะเนาะ นี่ใส่เป็นเข็มเจาะเนาะ เพราะว่า พระมันต้องมีการตายนะครับ อย่าว่าแต่พระเลยทุกตัวละครต้องมีการตายนะครับ จะเป็นเข็มเจาะเอยเป็นอะไรเอยก็ได้นะครับ แต่จำเป็นต้องมีเนาะในการหาเพชรอะ ไม่งั้นคุณก็จะแตกเร็วนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งก็พูดซะทะลึ่งเลย ก็คือว่าวันนี้จะมาทดสอบนะครับ ว่ามันยังไหวอยู่เปล่า แต่ผมก็ใช้พระเล่นมาตลอดนะ มันก็ยังพอได้นะ ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะตายง่ายไปหน่อยนะครับ เพราะมันไม่มีการตาย งั้นครั้งนี้ขอเทสเป็นแบบว่าเซต ที่อาจจะเอาลงลีกได้นะ ก็คือใครเข็มเจาะนี่ แต่ว่าประเด็นคือจี้ฆ่าเขาอาจจะมีแค่จี้เดียวเว้ยทุกคน ก็คือแกนแม่เหล็กคริสตัลนะครับ หรือที่จริงแกนหลุมดำนะ ใครมีหลุมมุดแถวอะใส่ไปหลุมมุดแถวก็ได้นะครับ แต่พอดีว่าหลุมมุดแถวออฟของผมมันไม่ดีเนาะ ถ้าเทียบกับแกนหลุมดำเนี่ย แกนหลุมดำผมออฟดีกว่านะครับ แล้วก็เซตก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็สาเหตุว่าทำไมถึงไม่ดีตรงที่ แกนแม่เหล็กคริสตัลอะ มันยังไงดีวะ คือแกนแม่เหล็กคริสตัลชิ้นเดียวในการฆ่าเขาอ่ะมันไม่ไหวนะครับทุกคน บางทีเขาอาจมีป้องกันอ่ะ ป้องกันเขาออกรัวๆเลยก็ได้ เราก็หมาสิครับ มันเลยต้องมีจี้ชิ้นอื่นนะ ผมก็เลยแนะนำว่าเวลาเล่นตัวแบบว่าสร้างอะไรอย่างเงี้ย ดูดจี้ดูดชิ้นเดียวมันไม่พอแล้วครับ สมัยเนี้ยควรจะมีดูด มีดัก หรือไม่ก็มีดูดกับมีเตะนะครับ ที่ผมคิด เตะก็คือหมัดเตะทั้งแมปมาแหละ ไป เดี๋ยวไปลอง แชมเปี้ยนลีกไม่เปิด ลีกเพชรไม่เปิดนะครับ ลองให้ดูไม่ได้เด้อ แมปที่ก็สุดของตัวล้มทุกตัวไป ทุกตัววะ ผมไม่เฉพาะตัวที่สร้างแลนได้อะ สร้างแลนโดยการจ่ายค่า สร้างคูณ10อะ แบบนี้แหละ มันต้องไหวนะครับ ไม่ไหวก็ อ้าว
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
กำลังจะพูด ไม่ไหวมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เสื้อนห้อยเสื้อนกลางเหรอ ระวัง 30% ไม่ออกแล้วจะหมานะครับ แต่ถ้าของเขาออกผมก็ เจ๊ง ทำไมต้องเจอลิกะครับเนี่ย ลิกะคือตัวเมนผมเมื่อก่อนเลยนะเนี่ย ถึงแม้ช่วงนี้จะ อย่าเรียกช่วงนี้ครับ ถึงแม้จะไม่ได้เล่นนานแล้วก็ลิกะ พอดีว่า ลิกะเดี๋ยวนี้มัน ผมไม่รู้จะจัดเซตยังไงอะ ไม่เว้ย คือเซตที่ผมใช้ปกติเมืองมันถูกอะ <laughs>
เลือกพื้นที่ที่ต้องการ
โอเค กันไหนเดียวเนี่ยฮะ เขามีป้องกัน50ด้วย แต่ป้องกันเขาไม่ออกเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราใช้จี้มาเตะมันจะ บังคับไม่ให้ออฟกันฝ่ายตรงข้ามออกด้วยเนาะนั่นแหละข้อดีอีกอย่าง ไปเอาเกาะก่อน พระตัวนี้เล่นวิกได้นะครับเพราะมันทำลายเกาะได้ไงสามารถเอามาเก็บคูณ5ได้ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยเก็บก็เถอะ เดี๋ยวได้ไม่ค่อยครับผมยังไม่เคยชนะพระ ผมยังไม่เคยใช้พระแต่งงานเก็บคูณ5เลย ทอยตกเข้าให้เลย อ๋อเขามีเข็มเจาะด้วยเพิ่งเห็น จี้กันตายเขา2ชิ้นนะครับเนี่ย ทั้งเข็มเจาะทั้ง แผ่นล็อกเนาะ อ๋อเดี๋ยวนี้มันดูอย่างนี้ได้แล้วนะเนี่ยเพิ่งเห็น โอเค ที่จริงหมวกนินจาผมว่าหมวกนินจานะมันคอมโบกับจี้ดักได้เว้ย แต่ถ้าคุณไม่มีจี้ดักก็ไม่มันก็ไม่สมควรเอามาเนาะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาหมวก หมวกลามาทำไม หรือถ้าอาจลงเหรียญจริงผมอาจจะเอาพระใส่เป็นไอ้นี้หมวกสงกรานต์นะครับหมวกสงกรานต์ก็เป็นทางเลือกที่ดี6สวย หมวกสงกรานต์เป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่จะทอยไม่ค่อยแม่นอ่ะผมรังเกียจหมวกสงกรานต์มันทอยไม่ค่อยแม่น
สถานีต้นทางได้แล้ว
โอเค ออกแบบคอมโบคอมจอยอ่ะทุกคน จี้กันไม่ออกไปดิ โอเค 50% ไม่ออกเลยนะ คูณอ่ะคูณเมืองอ่ะ โคตรเวน โอเคเดี๋ยวเล่นให้ดูสัก ตาสองตานะครับ3ตากันไป รีบ้างรีบ้าง เจอแต่คนเดิมก็ใช่เรื่องนะครับ มาทุกคน พระมันต้องเก่งนะครับ ขึ้นชื่อว่าพระสุทนแต่งงานแล้วด้วยทุกคนมันไม่เก่งมันก็มาสิครับน้องๆ everybody fucking job อุ้ย อะไรวะเนี่ย เจอตัวละครในตำนานนะครับ นี่ไงจริงด้วย โอ้ฝั่งเขาอันนี้เป็นดูดเงินนะ ดูดเงิน 90% แต่ต้องตกพื้นที่เดียวกันเมื่อเดินผ่านโอ้โห โอ้ยไอ้เวนโมเดอ่าน ตัวละครรอบตั้งแต่ โอ้เป็นปีแล้วมั้งครับเนี่ยถึงไหมวะทุกคน ถึงแหละไม่ถึงต้องถึงครับ ผมก็จำไม่ได้ เมื่อก่อนผมจำได้ว่ามีขายทิ้งหมดแล้วมั้งเนี่ย อันนี้เป็นบอสเซลลี่ตัวไหนไม่รู้นะ แต่จำได้ว่าเมื่อก่อนนะมันมีบอสเซลลี่แบบว่าทั้งสายวิกสายผสม สายล้มอะอะไรก็ไม่รู้นั่นอะ โอเค ที่จริงพระแนะนำให้ใส่เป็น หลุมดำมุดแถวไว้ทุกคน แต่ว่าหลุมดำมุดแถวผมออฟไม่ดีอะถ้าเทียบกับหลุมดำนี้ซึ่งออฟดีมากเนาะ ก็เลยต้องทำใจยอมรับ สิ่งที่มันเป็น หน้าเขาทอยมาหวังดูดเงินผมแล้ว ทอยยังไงก็ไม่ถึงอะ อ้าวถึงแล้วว่ะ ไม่เอาไม่ดูด โอ้โห โมโหแล้วนะเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยครับผม เอาไงดีวะเนี่ย ผมต้องดูดใช่ไหม
สถานีรถไฟได้แล้วตอนนี้
ต้องดูดอย่างเดียว เพราะว่าถ้าเกิดตามปกติตอนที่ผมเล่นอะถ้าเกิดไม่ได้ลงลีกอะผมก็จะ ไม่ได้เอาจี้กันตายมาไง มันก็จะมีแค่ป้องกันนะครับที่ช่วยได้ โอเค
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
ดูดมา ติดคูณ4หน่อยแล้วป้าบเขาให้ไม่ติดครับ 50% คูณ4มันแลดูน้อยน้อย ต่ำใจมากเลย ทำไมอ่ะมันติดยากนะครับเนี่ย เล่นเล่นมาแม่งไม่ติดเลยเว้ยทุกคน วิ่งอีกไป ไม่วิ่งอะดีแล้ว มันจะไปซี่วิ่งอะไรนักหน้า โอเค อ้อทำลายเมืองเดียวอะไรวะ
สามารถสร้างสถานี
พื้นที่ที่ต้อง
รู้แล้วดักไหน ดักโน่นแล้วกันจุดสตาร์ท ติดคูณ4ภาพเขาให้ นี่ สวยครับ เมืองก็จะแพงไป เอาเรื่องว่ะทุกคน ผมว่าที่จริงมันก็ยังเล่นได้นะ แต่รู้สึกช่วงนี้นะครับ ที่เขาบ่นๆกันว่า นาเดียปิดยากนะครับ ตอนที่ผมลงลีก
สามารถสร้าง
ร่วมดาวนะครับ แมปของ
เลือกพื้นที่
แมปเวล่านะครับ เอาเวล่าไปตบมาก็ นาเดียก็นาเดียเลยครับ เจอเวล่านะ เจอแบบว่ารัวมากครับ 4-5 คนเลย แม่งแต่แพ้เวล่าผมทุกคนนะครับ ผมแล้วงงว่าจะไปหานาเดียมาทำไมเนาะ <laughs> ก็อ๋อโอเค ผมรู้ละ นี่เขาให้แล้วนี่ รู้แล้วนะครับว่าเอามาจากไหน แหมผมก็คิดว่าย้อนกลับไปเมื่อสัก ปีที่แล้วที่เขาแจก โอเค ก็หลังจากการเล่น2ตานะครับ ก็น่าจะได้เห็นแล้วเนาะว่ามันก็ยังพอใช้งานได้นะ เดี๋ยววันไหนว่างๆ ผมอาจจะมาลงลีกเพชรให้ดู ถึงแม้ผมจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะค่อนข้างยากนะครับ ก็อย่าให้ผมลงเลย โอเค <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวแค่นี้ก่อนนะครับผม โอเค ใครชอบฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ